อะไรมันไหล ไหลอย่างนี้นะ
ไม่ได้เลยนะ
มองไม่ค่อยเห็นนะ เป็นป่าบังอยู่ อยู่ข้างหน้าไม่ได้อันตราย
ต้นไม้ล้มไปแล้ว ไปเลยนะ ไปเลย
สุดยอด
อะไรไม่ไป
โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นตรงนี้ ไปต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ ไปต่อไม่ได้ ติดร่างแหเลย
คันเดียวนี่ แต่ถ้าไม่ติดข้างหน้าโวยเลย
สองเส้นยาวหน่อย
เส้นเดียวพอ เอาบวก
มันสั้น มันสั้น
มันเข้าในรถ ผมไม่รีบ เนี่ยผมต้องไปเบิกตังค์ทีมบูดัวเนี่ย กรรมการทุกสนามเลยเสื้อเนี้ย
สีเข้ามาไหน
ต้องเบิกตังค์ทีมบูดัวอย่างเดียวเลย
ฮะ
แล้วทำไมของยะลามี ของบอลจริงมีไม่ใส่
ไม่มี วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ปกติที่วันศุกร์อะ ปกติเลยวันศุกร์
ใส่ละหมาด
แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ วันเสาร์มันคือ
ไอ้ก็
เขาน้อย
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวกูยืนอยู่นี่นะเดี๋ยวกูบอกมึงเลี้ยวนั่นเลยนะมึงเบรกดึงเบรกมือตรงนั้นเลยนะจะง่ายวะ
จะบอกให้ทุกคนรู้ไว้ นี่ที่นั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ย ระดับมือพระการเพนี่ ทั้งช่างทั้งนักขับ กรรมการเพียบเลย
ติดแล้ว
เดี๋ยวไหนอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเข้า เก็บวินไปเก็บวินไปถอยถอย ถอยถอยไปเดี๋ยวซ้ายก่อนบังเดี๋ยวซ้ายก่อนเดี๋ยวซ้ายก่อนบังเดี๋ยวซ้ายก่อนบัง
อุ้ยสติ๊กเกอร์ใครอ่ะ เก็บขึ้นไปเลยเก็บขึ้นไปเลย
ตรงไปตรงไปตรงไป นี่มันใหญ่ไป ท้ายป่าต้องให้เล็กแคบกว่านี้อีกนะ ว่างไปรถเหรอได้